หลังจากนั้น นายยงยุทธ ก็กินกะเพราเป็ด
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงเลย ไม่จริง
ก็ปลุกสัญชาตญาณสัตว์ป่า ใช่แมวน้ำ
Action พี่ไมเคิลไปผ่านจ้า
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันแรกของคิวที่มาถ่าย โดยไม่มีฉากแอคชั่นครับ วันนี้รู้สึกยังไม่ค่อยเสียเหงื่อเท่าไหร่เลย รู้สึกแปลกๆนิดนึง ฝากติดตาม Remember You ด้วยนะฮะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะฮะเรื่องนี้สนุกแน่นอน
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย